สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเดอะยานะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เรามาเล่นในโหมด Ultimate Royal Rank อีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีคลิปก่อนนี้หลายคนบอกว่าให้พี่โบลองหาตี้สี่แบบว่าตึงๆเลยซึ่งวันนี้ผมมากับ ตี้ตึงอยู่นะทุกคนวันนี้มากับ Baby Boy กับอีกคนนึง BG12 นะครับก็อีกคนนึงเขาจะเป็นคนแบบเก็บแรงเลยนะครับเก็บแรงคอนนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคนไม่แน่ใจเหมือนกันมาแต่ชุดเขาตึงเลยแหละ <laughs> โอเคมาแล้วก็ ไอตัวเติมเขาก็ตึงเหมือนกันเลยเนี่ยเอาตรงๆโอเคทุกคนก็ยังไงอย่าลืมโปรงทาง Richman Shop นะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับเติม700 บาทขึ้นไปเนี่ยก็รับโบนัสเติมสุดพิเศษทาง Richman Shop ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือใครเติมกับทางเว็บไซต์ทาง Richman Shop นี่มี Richman Coin ด้วยนะทุกคนเอาไว้เติมหรือว่าลดสูงสุดในการเติมผ่านไปเนี่ย 25% เลยนะคนใครอยากเติมกับ Richman Shop ก็มีทั้ง Line @richmanshop แล้วก็ผ่านเว็บไซต์ทาง Richman Shop ได้เลยนะทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวมาเล่นด่านนี้กันเหมือนเดิมนะ
อุ้ย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่แบบเล่นแล้วจอแบบหนืดมากเลยกับพี่ทำยังไงดีครับผมมีถุงนิ้ว PEDSOMZ มาแนะนำทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆแล้วก็มีกล่องเหล็กสีขาวแถมมาให้ด้วยนะครับใครอยากสั่งซื้อก็มีทั้ง
สองตีเมื่อกี้มันแชร์มา
Shopee TikTok Lasada ได้เลยนะทุกคนหรือว่ากดลิงก์ได้
ไม่คือชั้นสองมันไม่มีปืนเลยอะถ้ามีปืน
description ได้เลยนะคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับใครที่แบบว่าเล่นแบบไม่ใช้ gyro ก็เอามาเล่นได้หรือว่าใช้ gyro ก็เอามาทัดหน้าจอให้มันไม่หนืดได้เหมือนกันนะครับยังไงฝากด้วยนะครับทุกคน
ตีนี้ก็มายัดเรา ดักอยู่เขาดีไปลงบ้านระเบียงกับผม
มาครับผมเรา อาจจะไม่ได้ลงไมต้ากับไอคอนบนแล้วนะ
เขาจะเอาดาเซียนะพี่
เลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว
โอเค ผมเล่นตามเขานะแล้วก็มีตี้มาหาผม
ยัดตัวหนึ่งยัดตัวหนึ่งดัดฟ้า
เจ็บละ โอเคเรียบร้อยไปนะสเมิร์ฟด้วย เอาอีกแล้ว
ปืน
ตอนผมไม่อัดคลิปมันไม่ร้องอะนะตอนผมอัดคลิปมันร้องตลอดเลยไก่ขัน
เขาเลี้ยวไปหมดแล้ว
ใช่ใช่เลี้ยวหมดเลย
เดี๋ยวเราเปิดไมค์ออกันนะทุกคนเผื่อเขาพูดกับเรา
มันเลี้ยวไปสะพานครับฝั่งสะพานหลังเขาอะ หลังเขาเลย
โอเคตอนนั้นถ้าไม่มีรถก็ต้องเดินยาวนะไม่น่ามีปืน
มันจะไม่พูดนะซ้ำเลยกันละกันนะ โอเค
มีดาเซียอยู่นี่
<laughs> ให้หัวเลย2 เม็ด
พี่มีรถหรือเปล่าพี่
ดาเซียได้นะ
ช่วงต้นเกมอาจจะไม่ค่อยได้บวกเท่าไหร่นะเอาตรง
งั้นไปไล่ไหม ไปไล่กับผมไหม โอ้
มาทุกคน
วงไปโน่นนะ
บอกเลยว่าเราน่าจะข้ามมากันแบบ ประมาณ 20นาทีได้นะครับ
ตีของแบบนึงเราจะต้องตีบ้านนะ
โอเคเดี๋ยวผมไปตีบ้านนะตามที่เพื่อนบอกเลยนะครับไป
สงสัยเราจะต้องตี mark ส้มอะ mark พี่คือ mark เหลืองพี่จะเอา
แต่
mark เหลืองใช่ไหม
ใช่อยากเล่น mark เหลืองมากกว่า mark เหลืองมั้นดูสวยกว่านะครับแต่ผมว่าน่าจะมีคนนะถ้ามีก็ดีนะจะได้ตีนะครับ
โอเคพี่ ได เอา smoke ให้ แต่ว่าร้านค้าซ้ายมีนะครับ
โอเคครับ
ก็ระวังด้วย
ได้ครับ
ไปตรงสองก็ได้พี่ไปก่อนเลย
ได้โอเค
ไปกับเพื่อน
มา
อะไรคุณโบ
คุณยุ้ยไป
ร้านค้าซ้ายมีนะระวัง
โอเค ครับ
Someone has been here.
บ้านนี้ก็มี
ได้ครับ
Someone has been here.
ได้โอเค
ถ้าไปต้องเปลี่ยน
ซ้ายเหมือนออกเลย
ใช่คุณยุ้ย
ซ้ายเจ็บ เกลียดเจ็บมาก
เยอะนะเยอะนะเข้าไปเอาบ้านก่อน
Attack the mark.
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไป
บ้าน
Watch out.
ทิมบ้านเลย
ข้างหน้ามีพี่
ตรงนี้มีเหรอ
คุณโบเหมือนเพื่อนเรา
เยอะ
Marked a
ซ้าย
ผมไป
นะเยอะนะ
location.
ทิมนี่ละ <laughs> ไม่ทันแล้วคุณยุ้ย
เราหลุดโซนกับเพื่อนนะ
ตรงนี้มีด้วยอ่ะ
โซนกับเพื่อนนะเราหลุดโซน
ข้างหน้าเรานะ
โอเค
กับเพื่อนนะฮัลโหล
ข้างบนเลยแต่ผมเน็ตนะ
มีคนนะ
เข้าเมืองก่อนกลับเข้าเมืองก่อน
อุ้ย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 
ฝั่งตรงข้ามก็มีด้วย
พี่มาเล่นในเมืองได้ไหม
ผมเล่นตรงบ้านนี้ได้อย่างเดียวทุก
ตรงผมว่างนะตรงผมว่างนะพี่โบ
ของผมมันชิดแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคพี่
โอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ผมเล่นระเบิดก่อน น่าจะอยู่ไหนวะตรงนี้เน็ต
เขาอยู่
เราต้องไปทางเดียวกันกับเพื่อนเอาไอ
ไม่ได้นะครับ
บันไดปะ
เรามาคนละทาง
ผมว่ามันเหมือนอยู่
เฮ้ยคุณโบระวังระเบิด
เมืองนี้เดินตัดเมืองไปได้หรือเปล่า
ข้างหน้าเราเนี่ย แป๊บนึงนะผมสโมกตรงนี้ก่อนผมจะได้เน็ต
ถ้าเดินไปได้นี่เข้าหลังให้เพื่อนได้เลยนะ
ไอ้ตรงนี้ได้
จะเสี่ยง
ไม่อยู่ฮะอยู่ไหนวะ เนี่ยนะเหมือน
ผมอยู่ระเบียงเลย
มันอยู่ขอบอ่ะนี่ไงใช่จริงด้วย
จะเดินตัดเมืองไม่อ้อย
มันอยู่ขอบเนี่ยผมปาไปละ
เดินไปเข้าหลังให้เพื่อนได้
โอเคน็อกหนึ่ง
สวยอันนี้ตรงข้ามใช่ไหมคะ
ไม่มันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างบน
ออยไม่ได้เปิดไมค์ไม่แค่คอเกมกับเพื่อนเลย
เอ้าก็ว่าอยู่
ถ้าเดินตัดซ้ายอย่างนี้ไปเข้าหลังให้เพื่อนได้เนี่ย ออยไปไหมเนี่ย
ได้ได้
โอเคเรียบร้อยน็อกสองแล้ว
ไปเลยไปเลย
สโมกเดี๋ยวสโมกก่อน
สวย
แล้วสดแล้ว
ใครเนาะ
เหลือฝั่งนู้นนะ
กำลังเดินมาช่วยพี่ มองมาหาเราแล้วอ่ะ
แป๊บ ทางคนนิ่งอ่ะ
จะปาระเบิด
โอ้โห
ไม่ว่า
ใครไม่รู้เนี่ย
ไอ้ต้าน้องในเคน
น็อกหนึ่งพี่น็อกไอ้หนึ่งพี่
น็อกใช่ไหมโอเคได้คุณยุ้ยไปเดี๋ยว
เล่นได้ไหม ชั้นสองน็อกใช่
ผม
ไปเลย
ใช่ชั้นสองน็อก
ล็อกให้เดี๋ยว
ไปละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปละไปละไปละ
ผมก็เดินเดินเดินซ้ายเหมือนกัน
เขา
ชั้นสองน็อกนะตรงบันไดชั้นสองอะ
ทุบติดแล้ว
option ก่อนก็ได้ครับ บันไดชั้นสามดึงอยู่บันไดชั้นสามพี่
มัน
โอเคโอเคกำลังไป
ปา เข้าหน้าต่างเล็กช่องขวาได้ไหม
ไม่มี option แล้วเพื่อนผมหมดแล้ว
ชั้นสองมีชั้นสอง
กำลังไป คุณยุ้ย
อืม
ยังติดแล้วยังติดแล้ว
อยู่ข้างบนเลยนะ
ปาไปแต่แฟดอะ
ระเบิดไม่เข้าเฉยเลย
ข้างนอกก็ยิง
ข้างหลังก็ยิงมาจังเลย ข้างหลังมันยิงกดผมมา
ศพนี้มีเน็ตอยู่นะครับเน็ตหลายลูก อยู่ตรงบันได
ข้างหน้าผมเนี่ยใช่ใช่
ไป
น็อกหนึ่งครับ
ระเบิดไปชั้นสาม พี่
โอเค ผมปั๊มยาอยู่นะคุณยุ้ย
ชั้นสามรออยู่รออยู่
จะให้ผมระเบิดลูกนึงได้ไหม
ยังไม่ได้เข้ายังไม่
โอเคโอเคได้
ใจเย็นๆนะ
ได้ได้ได้ระเบิด ขึ้นอยู่ข้างบนแล้ว
โอเคเรียบร้อยหมดตี
ตาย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 
อืม
โอเคครับ
ตายตาย อ๋ออย่างซวยเลย
โดนน้องไงน้องในแคน
ไม่รู้ช่วยไงวะเนี่ย
อันนี้ก็เคาะ
เขานั่งนิ่งอยู่
จากอย่าง
โอ้โห
ไม่รู้เลย
นิ่งใช่
มันเคาะอะไรวะเนี่ย
นี่ก็ไม่เห็นนี่เห็นตอนยิงพอดี
ลากร้อยก่อนเลย
เจ็บอยู่นิดนึงนะ
ไข่มันยิง
ไอ้ฝั่งนู้น
บ้านนั้นนะพี่แต่บ้านนั้นมันต้องออกนะ
มันเคาะเรื่อยๆเลย
อืม ไม่วัดแล้วก็ได้จ้ะ
โอ้ยโหเดี๋ยวนะโดนโอ้โหโดนฝั่งนี้
เขาจะออก
ซ้ายยิงมา
เขาขับรถมา อืมเดือดจัด
เขาขับรถออกนะเพื่อนแต่เหมือนจะ
มันน่าจะมีตี้มาส้มเข้าหลังมาอีกตี้หนึ่งนะหลังเราอะ
ไม่ได้ออกเยอะนะน่าจะออกแค่แบบเล่นเนินเฉยๆน็อกหนึ่ง what
โอเค
น็อกเฉยเลย
ทำอะไรไม่ได้วัดไปก่อนนะ
ก้อนหินนี้แล้วนะ
พวกเงี้ย
โอเค
ก้อนหินนี้
Watch out!
คุณเดี๋ยว
ข้างหลัง
โอ้โห ผมรีบยิงไปหน่อยเหรอ
เพราะว่าตี้หลังนะตี้ในเมืองน่าจะวิ่งเข้ามาในเมืองตี้หนึ่ง ยังไม่โดนที่ในเมือง
ยิงทุกทิศเลย เล่นยากอยู่นะทุกคนเพราะว่าคนเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ เราต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็เคาะจังเลย มันเคาะมาตั้งแต่ ผมอยู่แรกๆแล้วนะ นี่โดนหวยละ อ้าวน็อก
แต่เรื่องก็ไม่
ชั้นสองเลยนะ
Attack the mark.
โอเคซ้ำได้ ดีนะ
ขอบ วงตรงนี้มีนะพี่
Attack the mark.
โอเคครับ
ถ้ายิงได้นะ
ใช่ใช่มันอยู่ แต่เขาไม่ค่อยโผล่เลยตรงนั้น สวยคุณยุ้ย
Marked a location.
มีหลายตัวเลย
วิ่งข้ามมาเล่นชั้นสอง คน20คนนั้น
ยิงเรื่อยๆเลยไอ้พวกนี้
อืม
ตามละ ผมกลัวในเมืองมีไม่กล้าเล่นเยอะเท่าไหร่
น่าจะมีนะเพื่อนเพราะมันนี่ไงกำลังวิ่งอยู่เพื่อนประมาณเนี้ ย 110
Defend the mark.
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
น็อกหนึ่งครับ
Attack the mark.
ห้องน้ำก็มีนะ
โอ้โหเจ็บอยู่นะผมยิงผมยิงของผมเนี่ย
ห้องน้ำก็มีนะพี่ แต่วงเรานะแต่วงเรานะพี่
Defend the mark.
ห้องน้ำก็มีห้องน้ำก็มี
อือฮึ
มันปาสโมกนะ
มีรถมาปะ
รถมาทิ่มนะครับ
ซ้ายซ้ายบักกี้มาทิ่ม
ใช่ใช่
เขาจะต้องดันเข้าเรานะพี่
อ้าวโอเค โอ้ยผม
แต่บ้านตรงข้ามเรามีคนเข้า
กลัวแค่ระเบิดมานี่แหละ มันเนตมาแน่
อยู่ชั้นหนึ่งเขาง้างเน็ตนะพี่ระวังนะ
โอเคแล้วผมแอบมุมก่อน
ดูหลังให้
ถ้าผมเปิดหลังมันจะโดนหน้าไง ที่ผมยังไม่เปิด แต่ข้างหลังต้องเข้าอ่ะโฟกัสที่หลังก่อนก็ได้พี่
มันกำลังจะมาละ
ที่ตรงสโมกที่ในเมือง
ปาระเบิดมาแล้วโอ้โห มาเลยจ้าระเบิด
พยายามหลบชั้นหนึ่งเอาครับ
ตรงนี้
Watch out!
ไฟไม่มีนะโดนสองตีแล้วเนาะ ผมว่าจะสวนห้องน้ำน็อกให้ตัวหนึ่งนะ
มันเล่นมุมล่าง
ข้างหลังน็อกหนึ่งพี่
อ่ะ
Head toward this
มัน
สวยครับ
point.
จะปาระเบิด
มันสโมกแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวโหดีไม่เข้าถ้าเข้าผมน็อกแน่
คุณโบมันจะปาระเบิดข้างหลังอะหลายตัวนะ
Watch out!
โอเคผมแอบมุมก่อน
ใช่ใช่ใช่
มันระเบิดมันเยอะจริงๆผมมีแค่ลูกเดียวเนี่ยผมสโมกก่อน โอ้โหเยอะมากอะไรวะเนี่ย
ผมยิงในเมืองน็อกไปตัวหนึ่งนะถ้าจะดึงกันเสร็จแล้ววงช้าน่าจะดึงได้
โอเค
เจ็บอยู่นะมันไม่มี
มันน่าจะอยู่ในควันนี่แหละทุกคน น่าจะมีตัวเนียนอยู่นะ
ชั้นสองตัวหนึ่งนะพี่ผมเห็นให้
โอเค
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหผมไม่น่าเนตเลยผมเห็นตัวมันละมันอยู่ชั้นสองเลย เสียดายระเบิดมากเมื่อกี้
ถึงป่ะไม่รู้ว่า
มีตรงนี้ด้วยนะคุณโบ
มีไหมระเบิดไม่มี
วงไกล ชั้นสองน็อกหนึ่งพี่
สวยครับเพื่อน
มันจะวิ่งมาดึงกันนะ
เฮ้ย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 
พี่ระเบิดไปชั้นสองได้ไหม
หมดแล้วครับผมหมดแล้ว
ไม่มีระเบิดเลย
ออปชั่น
พี่ล็อกไว้พี่ล็อกไว้ผมระเบิดให้พี่ล็อกไว้
ได้
ผมระเบิดให้ลูกนี้เน้นๆพี่ บึ้ม
สวยครับน้อง
สวย
น็อก
อีกหนึ่ง
สวย
สองพี่ มีอีกมีอีกมีอีก
สองตีหลังกำลังจะ
Watch out!
แค่ตีหลังจะเข้าตีหนึ่งนะ
ได้อยู่
มันจะวิ่งมาดึงอีกพี่พี่ล็อกไว้ชั้นหนึ่งพี่ชั้นหนึ่ง
ได้ครับ
สวยสวย
โอเคเรียบร้อยเพื่อน
โอ้มันเจ็บมาก
มันชุบกันอยู่ป่ะเพื่อนชั้นสองอะเหมือนมัน
เดี๋ยวผมระเบิดซ้ำให้พี่ผมระเบิดซ้ำให้ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไม่ยังไม่ชุบพี่ยังไม่ชุบยังไม่ชุบ
ชุบกันอยู่ป่ะ โอเคครับ
ยัง
ตีท้าย
ซ้ำละ อยู่ขวานะตัวสุดท้าย
กำแพงขวาใช่ไหม
ใช่ใช่
ขวาในใช่ไหมพี่
Defend the mark.
ประมาณเนี้ยประมาณนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด กดไว้กดไว้ ตายตาย ไม่ตายเฉยวะขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูก กดเลยพี่
แป๊บนึงนะผมปั๊มยานะครับ
ตาย เฮ้ยไม่โดนเฉยเลยอะ น่าเจ็บนะเดี๋ยวตัวหนึ่งพี่กำแพงขวาเลย
มันน่าจะออกแล้วนะเพื่อนนั่นไง
อ๋อเขาย้ายมุมแล้ว
หลังก็
ระเบิดทั้งหมดแล้วอะลูกท้ายแล้ว
โอเคสวย
อ้าวตาย
สวย
ลูกสุดท้ายเนินซ้ายเราน่าจะอยู่เนินริมน้ำนะพี่
ใช่ใช่มันอยู่เนินหน้าเลย
ผมขอขับรถไปเคลียร์ของก่อนนะ
โอเคได้ เล่นเลยเพื่อนผมน่าจะเล่นได้อยู่
พี่มีรถคันอื่นหรือเปล่า
หลังไม่อยู่นะจ๊ะ
ตรงหน้าเราจะเอาไงดีวะพี่ซ้ายประมาณ3-4ตัว
ตรงผมมันเล่นได้อยู่นะสักนิดนึงอะตรงใกล้ๆผมเนี่ย
พี่เปิดซ้ายน็อกได้ไหมริมน้ำ ถ้าเคลียร์ได้เล่นง่ายเลยนะ
เล่นได้อยู่นิดนึง
Defend the mark.
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะพี่
โอเค
หึมันก็เยอะอยู่นะสามตัว ตัวมันหลายจุดนะ
โดนนิดนึง
พี่เป็นรถกันหรือเปล่า
ไม่มีครับแต่ว่าตรงผมเล่นได้อยู่นิดนึง
เออ
อืมเอาไงดีพี่โค้งหน้า
แต่มีสโมกอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงผมมีสโมกเล่นอยู่
โอ้คันนี้น้ำมันหมด ดาเซียมีแค่ครึ่งหลอดอะ ให้ผมเข้าไปก่อนไหม
เอาเลยเพื่อนผมเล่นได้อยู่
โอเคโอเค
ผมเล่นขอบได้อยู่
ตรงนี้เล่นได้นะพี่ตรงป้อมนี้เล่นได้นะ
โอเคครับ น็อกหนึ่งเพื่อน
ตรงป้อมเล่นได้อยู่นะพี่ชาย
ไอ้ตรงบ้านนี่น็อกครับ
Head toward this point.
เพราะส้มเหรอส้ม
ตรงบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงบ้านน็อกหนึ่งตัว
ให้ผมเล่นหรือเปล่าไม่รู้กี่ตัว
น่าจะสองตัวนะผมเห็นนะ
ลองผมลองเล่นให้ดูแล้วกันพี่
โอเคครับ
น่าจะไม่เต็ม เขาดึงกันแล้วอะพี่
รถ
มันอยู่ชั้นสองนะไอ้ที่ดึงกันนะ
ข้างหลัง ที่หลังนี้
น่าจะมีแค่สองนะถ้าพี่ขี่รถจี๊ปมาผมได้ก็มานะ
มันไม่มีรถแล้วเพื่อน <laughs> ตรงผมหมดละ
Defend the mark.
เดี๋ยวผมกดดันตรงนี้ให้ไม่ให้ยิงพี่แล้วกันอ่ะ
ได้ได้โอเค
น่าจะยากอยู่อ่ะผมต้องระเบิดให้น็อกอ่ะ
ผมน่าจะฟรีได้อยู่
แต่พี่อยู่ในวงได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
Defend the mark.
อืม
หน้าผมมีสองตัว
คุณโบตรงนี้อยู่ในวงอยู่นะแต่ว่าซ้ายก็ไม่รู้ว่าจะ
ผมดักได้อยู่
บ้านผมมานิ่งเลยอะ
เล่นอะไร
น่าจะยิงน็อกเปล่าวะ ผมว่ายิงน็อกนะถ้ามันโผล่มา
ระเบิดลูกรักบึ้ม ไม่โดน ตะกี้พี่โบยิงตรงระเบียงหรือตรงไหนครับ
ชั้นสองข้างในครับ น่าจะได้เนี่ยมันโดดยิงดึงงี้
โอเคโอเค วงกลางวงนะสมองหรือเปล่า
น็อกหนึ่งคุณยุ้ย ผมว่าเล่นได้นะไปสโมกปิดก่อนนะ
ซ้ายเหรอ
มาผมแฟดไป
ผมกลับมาช่วยเล่นก็ได้
ไม่เพื่อนเขาอยู่นี่ปะ
เพื่อนเขาอยู่ตรงสโมกนะ
ไม่มาพี่มาผม
เพื่อนเขาอยู่ตรงนู้น
Watch out!
ช่วยเล่นมา เดี๋ยวผมช่วยเล่นก็ได้ ตรงสโมกนี้หรือเปล่า
ไปปาไฟนะ
ตรงสโมกผม
อยู่ข้างหลังเพื่อน
มีปาไฟไปนะระวังด้วยระวัง
เยอะพี่ สองหรือเปล่า ไม่
อือหือคุณยุ้ยผมปั๊มยานะ
ไม่ไม่เห็นนะ
เหลือหนึ่งคุณโบปั๊มได้เลย อืม
เสร็จละ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเค
โทษเลยเพื่อน ไม่ทันผมไม่มี grenade เล่นน่ะถ้ามี
ไม่เป็นไรพี่
nade เล่นน่ะสวยเลย
ผมต้องมาช่วยเล่นไงไม่งั้นพี่ก็ออกไม่ได้อะ
โอเคครับ
โอ้โหรถ
เหลือบ้านนั้นสองตัวนะครับบ้าน
รถ เหลือสองตัว
ได้ครับโอเค
ฟ้า สองตัว
ผมหาของกัน
บ้านฟ้ายาวอะ ตรงนี้น่าจะออกวงนะ เขาก็วงออกเหมือนกัน
ไม่โผล่เลยฮะไม่โผล่เลยนะครับ หายไปไหนเนี่ย
อยู่เนินครับตรงนี้ตรงนี้ตรงมาส้มอ่ะเมื่อกี้น่ะเห็น
อยู่เนินเหรอ โอเคครับ
เอ้ยมาเขียวอ่ะ
ได้โอเค
เมื่อกี้หัวมันโผล่อยู่ ตรงหน้า
มุมก็ไม่ดีด้วยนะเอาตรงๆไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเน็ตเช็คก็แล้วกันครับเอ้ยโอ้โหมันปาไฟสวนมา โดนปะไม่โดนนะ มัน เลยไปเลยอะ ผมปาตามเสียงนะ ไม่โดนเลยเหรอ เราเล่นไซก้าก็แล้วกันนะครับ โอเคอีกตัวนะครับ ลูกซองละจบโอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตึงมากเลยนะทุกคนแต่ว่ายังดีหน่อยเรามีเพื่อนตึงๆมาเล่นกับเรานะครับถือว่าทำให้เล่นได้แบบ
We're the best.
ง่ายมากขึ้นนะทุกคนก็ยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เสยบายผมบ๊ายบายนะครับ